แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย 100% สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือกิจกรรมพุ่งทะยานทะลุฟ้านะครับ ว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็จะแลกอะไรได้บ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ เวลาเข้าเกมมาเมนูกิจกรรมจะขึ้นมานะครับ พุ่งทะยานสู่ฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี 2 หน้าเนาะทีนี้เรามาดูทีละหน้านะครับ หน้าแรกก็คือ หน้าที่บอกว่ารางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสัตว์ขี่ที่เป็นม้าโยกนะครับ เป็น Starry Pegasus นะครับ Move Speed 4.5 เนาะแล้วก็มี costume ที่เป็น Red Panda นะครับ เป็นแพนด้าแดงนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นยูนิคอร์นนะครับ มีอันนี้เป็นรางวัล 3 อันดับนะครับ ส่วนรางวัลเนี่ยที่เราจะได้นะครับ ก็คือรางวัลรายวันเนี่ยเราจะได้ตามอันดับนี้เนาะ ก็คือมากน้อยแล้วแต่ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รางวัลรวมเนี่ยก็คือไอ้ชุดที่บอกไปนะครับ ก็คือม้าสัตว์ขี่ที่เป็นม้านะครับสำหรับที่ 1 ที่ 2 ก็จะได้ Red Panda นะครับ ที่ 3 จะได้กระเป๋านะครับ อันนี้คือรางวัลที่สั้นที่สุดของจนจบกิจกรรมนะครับ แล้วก็ที่ต่อมาก็จะมีหางแพนด้านั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าของแต่ละอันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มจากส่วนของ costume ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Red Panda นะ เป็นเซตตัวนี้เลยนะครับ ออกมาก็คือหน้าตาเป็น Red Panda เลย แต่ไม่แน่ใจว่าขนาดมันจะเล็กหรือใหญ่นะ แต่คิดว่าน่าจะใหญ่พอสมควรนะ ถ้าดูจากไอ้อุลตร้าแมนนะ อุลตร้าแมนครั้งที่แล้ว outfit มันทำออกมาตัวมันทำค่อนข้างผอมนะ ค่อนข้างผอมเล็กมันก็เลยดูไม่ค่อยเท่นะครับ แต่ว่าแพนด้าตัวนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ อันต่อมาก็คือส่วนหลังกับส่วนหางนะครับ ส่วนหลัง ก็จะเป็นเป้ยูนิคอร์นนะครับ เป็นตัวนี้นะ ก็น่ารักดีนะครับ ส่วนหางก็จะเป็นหาง Red Panda นะ ก็คือโอ้หางใหญ่ ดูดีนะ ดูดีนะ พูดถึง แต่ว่าข้อเสียคือมันใส่ช่องเดียวกับไอ้ ออร่าเลเวล99 ของกิจกรรมที่แล้วเนอะก็แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าได้ก็ ชอบอันไหนก็เลือกใช้ดูนะครับ ของก็จะประมาณนี้เนาะ มาดูกันต่อนะครับว่ารางวัลแต่อันดับได้อะไรอีกนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราติดอันดับ1นะครับ เราจะได้กล่อง ของขวัญสัตว์ขี่นี่จำนวน12กล่องนะซึ่งในกล่องมันก็จะมี ของมากมายจริงๆมันก็คือกล่องเกลือเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีไอ้ที่เราลุ้นก็คือไอ้ตาสัตว์ขี่ตัวนี้นะที่น่าจะมีราคาคล้ายๆกิจกรรมเดิมก็คือกิจกรรมผึ้งนะครับแล้วก็ยังจะได้ไอ้กล่องตราอีก20กล่องนะซึ่งก็จะมีตาสายรุ้งกับตากล่องดนตรีนะเหมือนเลยนะไอ้ของเนี่ยคล้ายๆกิจกรรมผึ้งที่เราเคยวิ่งกันมานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นกิจกรรมผึ้งก็ย้อนไปดูในคลิปในช่องนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะว่าไอ้กิจกรรมผึ้งเนี่ยมันเล่นยังไงนะอาจจะเอามาเป็นแนวทางได้เนาะ ส่วนรางวัลอันดับรวมก็อย่างที่บอกนะครับก็จะได้ของรางวัลตามอันดับก็เป็นพวกชุดคอร์สพวกสัตว์ขี่ต่างๆนะครับแล้วก็ เหรียญตาสายรุ้งอีกนะครับตามลำดับว่าได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมนี้จะมีตั้งแต่วันนี้นะวันที่9เดือน5นะไปถึงวันที่17เดือน5ก็คือประมาณ1อาทิตย์นั่นเองนะครับเรามาดูในเมนูต่อไปนะของขวัญสายรุ้งนะครับของขวัญสายรุ้งเนี่ยก็จะเป็น quest นะครับที่เราต้องทำนะมันก็ คล้ายๆกิจกรรมผึ้งอย่างที่บอกนะว่าต้องทำอะไรแล้วก็ จะได้พวกตาเหรียญพวกนี้ไปแลกของนะครับซึ่งมันจะมีอันเนี้ยที่เราจะได้ทุกวันนะครับก็คือตั๋วพุ่งทะยานสู่ฟ้าคือให้เรามาพิมพ์ที่กรอบแชทโลกว่า race to win mouse นะครับหรือว่ากดไปทันทีก็ได้นะ แล้วก็ดูอยู่ที่หน้าโลกนะครับทีนี้เราก็จะ ได้ก็คือได้ตั๋วเข้าร่วมนั่นเองนะก็กดรับได้เลยนะครับอันนี้คือตั๋วเข้าร่วมกิจกรรมวันหนึ่งเราก็จะเข้าได้2ครั้งรวมถึงน่าจะซื้อได้เหมือนเดิมนะเหมือนกิจกรรมผึ้งนะครับทีนี้เรามาดูของรางวัลนะว่ามันแลกที่ตัวไหนให้เรามาที่ Eden Group นะอยู่ที่ Prontera South ตรงมุมนี้แถวๆเวทีนะครับจะมีน้องคนเดิมนะเป็นจุดแลกรางวัลนะครับ อย่างที่เห็นนะเราอยากแลกอะไรเราก็ต้องสะสมของนั้นมาอย่างที่บอกไอ้ตัวเนี้ยไอ้กล่องนั้นนะไอ้กล่องเกลือเนี่ย ที่เขาหวังกันก็คือเขาหวังไอ้ตาสัตว์ขี่เนี่ยเพื่อจะมาแลกสัตว์ขี่ ถาวรตัวนี้นะ speed 4.5 ซึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครได้มาเนี่ยมันก็เอาไปขายได้นะราคาน่าจะเอาเรื่องนะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 900,000 กว่านะครับก็ถ้าใครเปิดกล่องเกลือแล้วโชคดีก็สามารถเอามาตั้งขายได้นะครับ แล้วก็พวกชุดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถแลกได้ถ้าเราไม่ได้จากรางวัลตรงนั้นเนาะเราก็ต้องเอา ตราสายรุ้งเนี่ยสะสมมาแลกนะครับซึ่งเราต้องใช้ชุดผึ้งวิธี จะเอาชุดนี้มาถ้าใครไม่มีนะครับก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะก็สามารถเอาตากล่องดนตรีเนี่ยมาแลกแล้วก็เอามาแลกนี้ต่อได้นะครับ ส่วนกล่องเกลืออย่างที่บอกนะใครอยากจะแลกก็เอามาแลกตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อเปิดลุ้นสัตว์ขี่นะก็คือถ้าเราได้เหรียญไอ้ตัวตาสายรุ้งมาเราจะเอามาแลกก็ได้นะหรือว่าใครจะซื้อเอาก็ได้นะครับ1 1ตาประมาณ 1,360 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มทีละ 13,060 แต่บอกไว้เลยนะ เกมนี้อย่างที่เรารู้ๆนะครับไอ้อันเนี้ยออกยากมากๆนะ เพราะว่ามีคนเคยเปิดในกิจกรรมที่แล้วไปเยอะมากแล้วก็ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องดวงดีจริงๆนะ ไม่งั้นเราก็จะได้พวก ไอ้กันไฟพานาซีอะไรพวกนี้เต็มกระเป๋าแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าไอ้ตากล่องดนตรีเราสามารถมาแลกกล่อง ของขวัญแสงสีรุ้งได้นะ เพื่อมาแลก กล่องเกลืออีกกล่องหนึ่งนะ เป็นอีกหนึ่งกล่องเกลือแต่ว่าเป็นกล่องเกลือที่เป็นกล่องแร่นะ ตอนนี้ตากล่องดนตรีขายกันอยู่ที่ 880 นะครับ ตีกลมๆว่า 900 แล้วกันนะครับ 900 ก็คือ 2,700 นะ 2,700 เราจะ เอามาแลกได้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูนะ ถ้าเราตีกลมๆจากแร่ โคเลเวล2นะ 16 อันใช่ไหม 4,100 ก็คือแลกอะไรก็คุ้มนะ ถ้าสมมุติว่าจะเอามาแลกนะ พูดถึงถ้าจะเอามาแลกนะครับ อันนี้ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูนะว่าเราจะแลกอะไรนะครับ สมมติเราแลกอันนี้เลเวล5เราไม่ได้ใช้นะ ส่วนใหญ่เราน่าจะใช้ที่เลเวล4นะครับ ตอนนี้8 อัน อันนี้ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดูอ่ะแลกโคน่าจะคุ้มสุดนะ อันนี้ตอนนี้เราใช้ประมาณแบเดียม2กับแบเดียม3นะ เราลองดูแบเดียม2 4 ชิ้นนะครับ เพิ่ง800นะ เพราะฉะนั้น ก็สรุปง่ายๆนะไอ้กล่องเนี้ยค่อนข้างจะไม่คุ้มนะ เพราะสิ่งที่เราคุ้มมีอย่างเดียวเลยคือแร่โคหรือว่าถ่านหินนะ อย่างที่บอกนะ นอกจากที่เราจะไปกดพิมพ์หน้าโลก Race to Win Mouse เนี่ยเพื่อได้ไอ้ตัวตั๋วเข้าร่วม2ตั๋วเนี่ยเรายังสามารถมากดตรงนี้ได้นะ รับฟรีทุกวันเมื่อไปครั้งแรกนะครับ ก็คือกดรับได้เลยนะ มันก็จะได้สัตว์ขี่กับตั๋วพุ่งทะยานมา เพราะไอ้มาโยกที่เขาแจกมาเนี่ยเราสามารถกดใช้ได้นะ กดใช้แล้วมันจะใช้ได้1ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้1ชั่วโมง แล้วก็มันจะหายไปนะ คือเราเก็บเอามาเล่นทีหลังไม่ได้นะครับ มันมีเวลาแค่1วันนะครับ ลองกดใช้ดูนะ มันก็จะได้สัตว์ขี่ตัวมาโยกมา speed 4.5 นะครับ ลองขี่ดูนะ มันก็จะประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะมีจังหวะที่มัน dash ได้นะ มันน่าจะเหมือนไอ้ตัวผึ้งตัวเดิมเลยครับ ตัวผึ้งตัวเดิมเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์เร่ง speed นะครับ เป็นระยะระยะนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวผึ้งตัวเดิมที่เขาแจกกิจกรรมที่แล้วเนี่ย มันก็คือตัวน้องผึ้งใหม่ตัวนี้นะ มันก็จะมี speed เหมือนกัน แต่ว่า speed เริ่มต้นมันแค่ 4 นะ แต่นั้นมัน 4.5 นะครับ ก็ลองใช้ดู เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้เข้าร่วมกิจกรรมดูนะครับ สรุปแล้ววันหนึ่งเราจะวิ่งได้ 3 รอบนะ หรือว่าใครจะซื้อตั๋วเพิ่มได้ ก็มาซื้อที่จุดแลกของรางวัลนี้นะ แล้วก็กดซื้อตั๋วเพิ่มได้เลยนะครับ ซึ่ง 1 ตั๋วเนี่ยใช้เซนีด้วย ก็คือใช้ 150,000เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปเลยนะครับ มันซื้อเพิ่มได้เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าได้มากสุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองกันไหมลองกันดีกว่า โอเค มันใช้เซนี2ครั้งนะครับ ครั้งที่3ก็คือใช้เพชรปีกนะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เพชรปีกก็คือเราจะเล่นได้วันละ5ครั้งนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเวลาเราซื้อตั๋วมาถึง 15,000 เพชรชมพูเนี่ยเรามาดูว่ามันคุ้มไหมนะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ที่1เนี่ยเราจะได้ตราอย่างละ5ตรานะครับ ก็คือจะได้ตราสายลุง5ตาแล้วก็ตรากล่องดนตรี5ตานะถ้าเราคิดเป็นเงินในราคาตลาดนะเราลองมาดูนะ 4,400 นะครับแล้วก็ตัวตราสายลุงอีก5ตานะครับ 6,800 นะบวก 4,400 ก็คือ 10,000 นิดๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ที่1นะพูดถึงถ้าเราไม่ได้ที่1เราซื้อตั๋วเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าตาที่ได้อย่างละ5ตามันไม่ถึง 15,000 นะแต่สำหรับคนที่อยากจะปั๊มตาโดยที่ไม่อยากจะซื้อของนะก็คือจะได้ลุ้นว่าเราจะได้รางวัลเร็วที่สุดต่อรอบด้วยเนี่ยก็สามารถซื้อได้ไปเรื่อยๆเลยนะ ก็ค่อนข้าง คุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันแล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ทีนี้เราจะลองวิ่งดูให้เรามาวิ่งกับตัวน้องอัลทีน่าคือตัวแรกรางวัลเหมือนเดิมนะครับให้เริ่มกดเริ่มเกมได้เลยนะครับ มันก็จะ matching นะครับกำลังจับคู่อยู่ โอเคสนามเหมือนเดิมเดะเลยนะครับหน้าตา มันก็จะมีของมาให้เราเก็บด้วยนะ เนี่ย มันก็จะแบบยิงกันได้อะ คล้ายๆ Mario Kart นะทุกคนถ้าเกิดไม่ใครเคยเล่นอันนี้ก็จะเป็นวาง trap นะ trap ระเบิดนะครับ โอ้โหใคร confuse ใส่เราก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ได้พุ่ง เอ้ยพุ่งไปไหนวะเนี่ย แข็งโดนยิง โอเคหนึ่งรอบนะตอนนี้เรายังอยู่ที่1อยู่นะครับ โดนยิงเราไม่น่าไปยิงเขาเลย confuse อีกแล้วนะครับ วางแท็บไว้ก่อนดีกว่า ทำไมกระตุกอย่างนี้ โอ้โห มันกระตุกอะ พอยิงอะไรแต่ละทีก็กระตุกนะ แต่ว่ามันจะมีคนที่มาไม่ได้หวังเข้าเส้นชัยก็มีนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาแบบเน้นให้ครบกิจกรรมหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วนะ เขาก็จะเอามายืนเฉยๆนะบางทีถ้าไม่ได้ที่หนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะ 2 รอบ ก็จะได้ ก็เดี๋ยวไปดูนะ ว่ามันได้อะไร ว่ามันเหมือนเดิมไหมนะครับ เห็นป่ะ อันนี้คือที่2ที่3เขาไม่เล่นเลยนะ เขาไม่ได้เข้าเส้นชัยนะครับ เขาเดินเดินเล่นๆนะ ก็คือที่1ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้8เหรียญนะครับ อันนี้8เหรียญ แล้วก็อันนี้2กล่องนะ กล่องเกลือนะ มีโอกาสลุ้นตาสัตว์ขี่ ทีนี้ถ้าเราได้ที่1ตลอดเราจะได้วันละ40ตานะครับ อย่างละ40ตา ทีนี้เรามาดูนะว่า40ตาเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เราไม่นับไอ้พวกนี้เนาะ ยังไม่นับ เราลองดูว่า40ตามันทำอะไรได้บ้าง ก็คือถ้าจะแลกอันเนี้ยก็คือ10วันนะ ซึ่งไม่พอนะ แปลว่าเราต้องซื้อใบเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อจะมาเอาพวกไอ้เจ้าส่วนหลังหรือว่าส่วนชุดอะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกได้แค่ อย่างเดียวนะครับ ว่าเราจะเอาชุด ว่าเราจะเอาเป้ หรือว่าเราจะเอาหางนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเอาเป้นะครับ เพราะว่าส่วนหางมีออร่าอยู่แล้ว คิดว่าน่าจะไม่เอานะนอกจากนั้นนะครับ ไอ้ตาทั้งสองเนี่ยมันสามารถเผาโอดินแล้วก็ drop จาก monster ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทดสอบนะว่าตี โอดินเท่าไหร่แล้วมันจะได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมทดสอบทิ้งไว้แล้วก็ไปพูดคุยกันใน stream ได้นะครับ เรามาดูเวลาปกติของคนทั่วไปที่ได้ดีๆ ก็คืออยู่ที่1นาทีครึ่งนะ แต่ส่วนตัวทำได้1นาที43แสดงว่ามันช้าไปมากๆเลยนะ13วิ ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันต้องมี trick ในการวิ่งนะ เพราะว่ากิจกรรมที่แล้วก็เหมือนมีคนเจอ trick หรือว่าเจอ bug อะไรสักอย่างนะ ซึ่งเขาวิ่งกันได้เร็วมาก ใครมีเทคนิคอะไรก็ลองบอกแชร์เพื่อนๆได้นะ เพื่อจะได้มาลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยกันนะครับ ถ้าเราดูจากอันดับสุดท้ายที่เราจะได้ของรางวัลรายวันเนี่ยคือ1นาที38วินะ ซึ่งเราช้าไปต้อง5วินะ เดี๋ยวเราต้องไป เล่นเรื่อยๆนะ พยายามเล่นเรื่อยๆให้เราได้สถิติที่ดีกว่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปกิจกรรมใหม่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลยนะ ส่วนทริคดีๆ ถ้าใครมีในการที่จะทำให้เราได้เวลาดีๆ ก็มาแชร์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับ ก่อนไปวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ